สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ ส่วนผสมก็จะมีขิง นี่เราสับไปเรียบร้อยนะครับ ขิง เต้าเจี้ยว พริก อันนี้พริกหั่น น้ำตาล น้ำตาลนี่หนึ่งช้อนชาครับผม แล้วก็ซีอิ๊วดำอันนี้น้ำจิ้มไก่นะครับ มีสามอย่าง เอาขิงลงก่อนครับ ตามด้วย ตามด้วยเต้าเจี้ยว อันนี้น้ำจิ้มข้าวมันไก่ สูตรฮ่องเต้เลยนะครับ อันนี้น้ำตาลหนึ่งช้อนชา พริก เราสับไปเรียบร้อยครับ ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำจิ้มไก่ หนึ่งช้อน สองช้อน น้ำจิ้มไก่สองช้อนครับ แล้วคนให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ น้ำจิ้มไก่ง่ายๆทำง่ายๆใครทำก็ได้เสร็จแล้วครับ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ เรามาทานกับข้าวมันไก่ดู
สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวอยู่พี่ ผมแค่ มาหาเฉยๆเดี๋ยวผมจะเฉย ประมาณเอ่อทุ่มหนึ่งพี่ ทุ่มเท่าไหร่เนี่ยทุ่มทุ่ม ทุ่มสิบ ทุ่มสิบห้าเดี๋ยวผมพามาเล่นใหม่
นะครับ ทานตอนหิวอร่อยแน่นอน